จริงๆก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรา3คนเหมือนกันนะคะ อย่างตัวตังๆเองเนี่ยพอรู้แล้วว่าอุ๊ยเราต้องเล่นกับใคร ก็คือรู้สึกว่ามีแต่นักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย ก็เลยรู้สึกอุ๊ยเราจะทำได้ไหมนะ เราจะโอเคไหมนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอวันแรกที่มาเจอกันก็แบบอุ๊ยแบบ friendly แล้วก็แบบเข้ากันได้แบบว่าไม่เกรงเลยค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคำว่าสัมมาคารวะ รู้สึกว่ามารยาทและกาลเทศะครับมันน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสังคมนี้ด้วยซ้ำครับ อย่างการเจอกันครั้งแรกเนี้ยเราก็เก่งๆครับ แต่ว่าก็เราเข้าไปด้วยความนอบน้อม แล้วก็รู้จักผู้ใหญ่รู้จักเด็กอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเป็นสำหรับตังตังคิดคำว่าน่ารัก เพราะว่าเราจะต้องน่ารักกับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เองหรือว่าทางทีมงานเองอะค่ะ ซึ่งคำว่าน่ารักอะสำหรับตังมันครอบคลุมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสัมมาคารวะเองก็คือการเราเป็นเด็กน่ารักนะ หรือน่ารักกับทีมงานก็คือมีวินัยตรงต่อเวลาทำการบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดรวมๆว่าเป็นคำว่าน่ารัก
เราต้องมีใจกับการเปิดใจ เราต้องมีสัมมาคารวะ แล้วก็ความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างพอรวมกันแล้วเนี่ยหลอมรวมกันมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความน่ารัก
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบ คุยกันเยอะๆ ฟังกันเยอะๆครับ ฟังด้วยหู ฟังด้วยใจ เปิดใจ เปิดหูฟังกันจริงๆอะครับ ความรักและความเข้าใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่อยากให้ทุกคนแบบยึดเอาไว้เลยครับ